เป็นอีกหนึ่งร้านอาหารญี่ปุ่นที่ควรค่าอยากให้ลองไม่ว่าจะเป็นซาซิมิหรือว่าซูชิก็มาชิ้นใหญ่ชิ้นโต
ไม่ว่า
ที่สำคัญไม่ต้องออกจากบ้านไปไหนก็สามารถอิ่มอร่อยได้แล้ว โดยทั้งหมดเนี่ยต้องสั่งมาจากร้าน MAGURO Go เราอะเทียบราคาจากหน้าร้านแล้วว่าเท่ากันแถมยังมีส่งฟรีอีกก็ไม่ต้องฝ่ารถติดไปกินที่หน้าร้านเลย และเซตแรกที่เราสั่งมาเป็น mini Seven Ocean เป็นซาซิมิรวม เจ็ด อย่าง ในนี้ก็จะมีแซลมอนทั้งส่วนเนื้อและส่วนท้อง ชูโทโร่ฮามาจิ และยังมีส่วนขี้ปลาและโฮตาเตะด้วย ชิ้นคือมาหนาๆคำโตๆ นอกจากนี้เขายังมีอิกุระให้เราอีกหนึ่งถ้วย เราจะบอกว่ากินซาซิมิของร้านนี้จะได้ความสะใจมาก ชิ้นคือมาใหญ่ๆ แต่ละส่วนคัดมาแต่คุณภาพ ใครที่ชอบกินซาซิมิต้องรีบสั่งกันเลย ส่วนเซตนี้มีชื่อว่า Twelve ฮานะนิกิริซูชิเซตหนึ่งกล่องเขามีซูชิให้เราถึง สิบสอง อย่าง และแต่ละตัวคือคัดของอร่อยมารวมกันแล้ว แบบเราไม่ต้องคิดมากกดสั่งมาเลยอร่อยแน่นอน ส่วนใครที่ชอบกินข้าวหน้าเราแนะนำเป็นไข่เซนด้งวัตถุดิบของเขาคือใส่มาจัดเต็มถ้วยแน่นกันไปหมด ที่สำคัญมีฟัวกราวชิ้นหนาๆใหญ่ๆแบบนี้ด้วย และไม่ได้ใหญ่แค่ฟัวกราวนะ ใหญ่ทุกชิ้น ตัวนี้เป็นข้าวด้งที่ถูกต้องในอุดมคติเลย อร่อยแถมวัตถุดิบยังสดสุดๆอีก งั้นขอไปต่อที่คากินิกุอูด้งเขาจะแยกตัวเนื้อตัวเส้นและตัวน้ำซุปไว้ให้นะ ได้ของมาแล้วมีหน้าที่แค่จับทุกอย่างใส่รวมกัน ตอนที่เราเทน้ำซุปลงไปได้กลิ่นหอมฟุ้งกับตัวซุปขึ้นมาเลย ดูจากภาพก็คาดหวังเรื่องรสชาติได้ ตามคาดอร่อยเส้นเหนียวนุ่ม เข้ากันมากกับตัวซุปที่กินแล้วรู้สึกสดชื่น มีความกลมกล่อมนัวไปหมดเลย งั้นเราขอปิดท้ายด้วยชิราโอะสลัดเราชอบที่เขาแยกตัวผักตัวปลาและตัวน้ำไว้ให้ ตัวนี้จะเป็นผักที่มากันแบบสดๆเลย มาพร้อมกับน้ำสลัดงาแบบญี่ปุ่น มีความหอมนัวเค็มลงตัว และพระเอกเลยคือตัวปลาเงินทอด จะบอกว่าเป็นสลัดปลาเงินที่ดีมากๆเลยอยากกินแล้วรู้สึกสดชื่น ตัวปลาเงินก็ทอดมาได้กรอบเข้ากันอร่อยสุดๆ อีกอย่างหนึ่งที่เราอยากจะบอกเลยว่า homemade green tea ที่นี่คือเลิศมาก เป็นชาเขียวสไตล์ญี่ปุ่นรสชาติไม่หวาน จะมาดื่มเปิดต่อมรับรสหรือปิดท้ายมื้อก็ดีไม่แพ้กัน รสชาติคือดีหอมใบชาไม่ติดขม เนี่ยใครที่อยากกินอาหารญี่ปุ่นที่มันจึ้งๆขนาดเนี้ยแนะนำให้สั่งผ่านไลน์ MAGURO Go ได้เลย โปรโมชั่นเขามีเยอะและมีตลอด สามารถติดตามได้ทุกช่องทางของ MAGURO Go ตลอดทั้งเดือนได้เลย และยังสามารถสะสมแต้มสำหรับลูกค้าสมาชิก member ได้ มีโปรส่งฟรีลองเข้าไปดูกัน นอกจากนี้บริษัทมากุโระกรุ๊ปยังจัดจำหน่าย e-voucher ของแบรนด์ต่างๆในเครือด้วย ค้นหาได้บน Lazada เนี่ยร้านดีโปรจึ้งขนาดนี้ต้องรีบมาสั่งกันแล้ว เปิดทุกวันไม่มีวันหยุด สิบโมงเช้าถึงสองทุ่มครึ่งเนี่ยกดติดตามกดหัวใจกด save แล้วก็รีบไปสั่งกันเลยนะ